สวัสดีค่ะน้องชาค่ะ ปกติน้องชาแพ้ยุงมากๆเลยนะคะ แถมตอนโดนยุงกัดนะคะ ตุ่มก็จะใหญ่เท่านี้แล้วมันก็คันมากๆเลยนะคะ แถมเจ็บมากๆเลยค่ะ เวลาเกานะคะ ยิ่งช่วงนี้หน้าฝนด้วยนะคะ ยุงก็เยอะมากเลยนะคะ แถมตอนนี้ไข้เลือดออกก็กำลังระบาดด้วยนะคะ น้องชาเพิ่งไปเจาะมาเลยค่ะ เจ็บมากๆเลยนะคะ แต่ก็ไม่ได้เป็นนะคะโล่งใจมากเลยค่ะ จนแม่มาเจอตัวนี้เลยแพมแพมแพม มิสเตอร์ปีเตอร์ค่ะ เครื่องไล่ยุงไฟฟ้านะคะ ในหนึ่งกล่องก็จะมี เครื่องไล่ยุงไฟฟ้าหนึ่งอันแล้วก็ น้ำยาหนึ่งขวดค่ะ เดี๋ยวเรามาลองใช้กันเลยนะคะ วิธีใช้ก็ง่ายมากๆเลยนะคะ แค่เปิดฝาแล้วนำไปใส่ในเครื่อง หมุนให้ลงล็อก สารในน้ำยามีผลต่อแมลงและยุงเท่านั้น จึงปลอดภัยต่อสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเช่น คนนั่นเองค่ะ เท่านี้เราก็สามารถทำกิจกรรมในบ้านได้อย่างปลอดยุงแล้วค่ะ